ก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสระบุรีคว้าแชมป์ไปในปีนั้นครับสิรินทร์พุแคสระบุรีก็ขอเป็นเจ้าภาพในการ เพราะฉะนั้นนะครับในปีนี้นั้นนะครับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันของเราที่ขาดไม่ได้นะครับต้องเจอหน้าพลานะครับแล้วก็ทั้ง4ท่านนะครับแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ที่ขาดเรียบร้อยแล้วนั่นคือท่านแขกผู้มีเกียรติรวมถึงท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับของโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมทุกท่านเลยขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับสำนักงานเขตอดุลภูปลื้มที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ท่านผู้เกียรติท่านครับตอนนี้ท่านประธานของเราพร้อม
นี่กับผมในนามเจ้าภาพนะครับ ร่วมกันกับโรงเรียนเทพศิรินทร์สระบุรีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีและโรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยา วันนี้เป็นครั้งที่ 4 นะครับที่เราได้จัดการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคี ให้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งมาแน่นอน และโรงเรียนสระบุรีคมถือว่าจะเป็นน้องใหม่ แต่ตอนที่เราเพราะว่าเราไม่ได้เก่งแค่วิชาการครับ ตอนนี้เราซ้อมฟุตบอลมานะครับ เช้ากลางวันเย็นเนี่ยเด็กผมซ้อมมาตลอดนะครับกองเชียร์นะครับครั้งที่แล้วคนเต็มอัฒจันทร์ที่อบจ.สระบุรีเลยครับ อาทิตย์ที่ 19 ก็ขอฝากรายการนี้ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับให้มาชมมาเชียร์ที่สระบุรีคมครับ ขอบคุณทุกท่านจากใจครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กีฬาจตุรมิตร ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ท่านผู้สนับสนุน การจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ท่านณัฐพร มัทุรส และก็ผู้สนับสนุนนะครับกีฬาแต่ละโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนรินทร์ เทียมชัยบุญทวี ท่านสมชายชัชวาลยังกูล ท่านเฉลียวไตรวิพัฒน์ นะครับท่านคำนึงนะครับเกตชีพ ตลอดจนประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีเกียรติที่ไม่ได้เอ่ยนาม
ในพิธีได้กล่าวเปิดนะครับงานแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องกล่าวขาดไม่ได้โค้ชของเราครับมิสเตอร์ลอยแอคเซลอาเนกิครับ การแข่งขันของเราที่ออกแบบและสวยสดงดได้ธนเทพสุขสกลเป็นผู้เล่นครับนี่ฮะ สวนกุหลาบ วิทยาลัยประกอบผลโค้ชของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี สายเลือด ด้วยผู้เล่นครับ โอ้กันอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับในช่วงต่อไปต้องบอกว่านะครับ ชีวิตของฟุตบอลเนี่ยมันต้องบอกว่าคุณหวานเนี่ยคร่ำหวอดอยู่ในวงการฟุตบอลเพราะฉะนั้นจึงมีสโลแกนของตัว
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะท่านประธาน ในครั้งนี้นะคะท่านผอ.เขตนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ต้องบอกว่าวันนี้พูดได้ไม่ครบจริงๆแบบดีๆร่วมกันกับทุกๆโครงการที่ ทางจังหวัดจัดแล้วก็ที่ 5 6 7 8 เหมือนท่านที่พิธีกรกล่าวนะคะซึ่งหวานอยากให้มันเป็นประเพณี
โอเคครับกดไลค์มาครับกดไลค์มาพร้อมกันครับเยี่ยมเลยฮะ ครับต่อไปขอเรียนเชิญครับคุณสมชายพุทธวานยาในการแข่งขัน
ตามสโลแกนที่ผมบอกเลยฮะ แข่งบอลไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรครับต่อขอแค่อยู่ที่หนึ่งในใจของท่านผออีกสัก3คนครับขอบคุณครับ
โอเค พี่ดุลครับมีอะไรจะพูดถึงวิทยาคมตลอดระยะเวลา1 ปีนะครับ หรือไม่ในปีต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ TW Sport นะครับ
เขตพื้นที่นะครับซึ่งทั้ง 21 โรงเรียนเราเปิดการแข่งขันกีฬาอยู่แล้วนะครับ ปีหนึ่งจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละปีเราจะจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนทั้ง 21 โรงเรียนนะครับ ประมาณเดือนธันวาคมของทุกปีครับ
คมโรงเรียนเทพศิรินทร์สระบุรีโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาสระบุรีและโรงเรียนโคกกระท้อนคีรีวิทยาซึ่งจัดมาครั้งที่ 4 แล้วนะครับ ผมเองอยากจะเชิญชวนพี่เพื่อนน้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่ถ้าว่างๆวันอาทิตย์มานั่งเชียร์บุตรหลานลูกหลานของเรากันครับ น้ำใจนักกีฬาเนี่ยสำคัญที่สุดครับ การแข่งขันเนี่ยไม่ว่าใครจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหนก็ตาม แต่ว่าเราให้เด็กๆได้เข้ามาเตะฟุตบอลกันเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันห่างไกลยาเสพติด อยากฝากรายการจตุรมิตรสระบุรีไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ และพบกันวันที่ 29 ที่สนามนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ